สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 64 อัปเดตราคาล่าสุดมารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับรอบเช้าประจำวันที่ 28 มิถุนายน 64 ประกาศราคาทองรอบเช้า ตามประกาศสมาคมค้าทองคำครั้งที่ 1 ราคาทองคงที่ แต่ว่าราคาทองโลกโกสปอร์ตนั้นได้มีการปรับลดลงครับ สู่ระดับ 1,774 เหรียญต่อออนซ์ ซึ่งปิดตลาดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่ระดับ 1,781 เหรียญต่อออนซ์นะครับ ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง 96.5% เช้านี้รับซื้อที่ 26,750 บาท ขายออกที่ 26,850 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ 26,272 บาท และขายออกที่ 27,350 บาทครับ ค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ 91.81 จุด และค่าเงินบาทอยู่ที่ 31 บาท 91 สตางค์ต่อ 1 ดอลลาร์ครับ นักวิเคราะห์ยังมองว่าราคาทองนั้นยังเป็นขาลงนะครับ ก็ต้องมาจับตาและอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของราคาทองรูปพรรณที่แสดงอยู่นี้ จะเป็นราคาทองที่รวมค่ากำเหน็จโดยเฉลี่ย ซึ่งแต่ละร้านนั้นอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นและส่วนลดและค่ากำเหน็จของแต่ละร้านนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ